ร้านเราเปรียบเสมือนอีสานตามสั่ง ลูกค้าอยากทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยเปรี้ยวนำเปรี้ยวน้อยไม่เอาถั่วลิสงไม่เอาปลาร้าสามารถสั่งพนักงานได้เลยนะครับ เราได้มีโอกาสได้ทำขึ้นโต๊ะเสวยของพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับผมอันนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของร้านป้าแก้วตัวป้าแก้วและครอบครัวป้าแก้วนะครับ เมนู recommend ที่อยากให้ทุกคนมากินนะครับก็จะมีเป็นตำไทยตำหลวงพระบางต้มแซ่บกระดูกหมูลาบเป็ดยโสเนื้อย่างออสซี่ไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้ว รับรองอร่อยแน่นอน สวัสดีครับเฟิร์สนะครับผมร้านป้าแก้วไก่ย่างหนังกรอบสาขาลาดกระบังนะครับผม คุณยายแก้วนะครับซึ่งเป็นคนที่คิดค้นสูตรไก่ย่างหนังกรอบเริ่มจากหาบเล่แผงลอยเนาะจนถึงเปิดร้านเป็นตึกแถวเป็นที่รู้จักกันของชาวลาดกระบัง ก็ได้ขยายร้านมาเรื่อยๆจนเป็นร้านณปัจจุบันนี้ครับผมเปิดมากว่าห้าสิบปีละ signature ของเราจะเป็นไก่ย่างหนังกรอบป้าแก้ว จุดเด่นของไก่ย่างหนังกรอบก็คือหนังกรอบหนังบางเนื้อฉ่ำเนื้อนุ่มไม่แห้งอันนี้คือจุดเด่นของร้านเราเลย เมนูที่เป็น recommend เลยเป็นเมนูขายดีของร้านเราตำหลวงพระบางจะคล้ายๆตำปูปลาร้าแต่จะมีกะปิซึ่งเราใช้กะปิอย่างดีเส้นจะเป็นเส้นแบนนะครับเป็นมะละกอเส้นแบน ลาบเป็ดยโสเราจะใช้เป็นส่วนของอกเป็ดนะครับเสิร์ฟพร้อมกับหนังไก่ทอดนะครับผมคือจะได้ความนุ่มของเนื้ออกเป็ดทานคู่กับความกรอบของหนังไก่ทอดนะครับ เนื้อย่างออสซี่เราก็ใช้เป็นเนื้อใบพายออสเตรเลียนะครับตัวเนื้อจะค่อนข้างนุ่มมีมันแทรกไม่เหนียวนะครับตัวนี้อร่อยมาก ต้มแซ่บกระดูกหมูเราใช้เป็นกระดูกอ่อนนะครับผมลูกค้าชอบมากสดคล่องคอสดชื่นแน่นอน ยำทะเลข้างนะครับเป็นยำรวมมิตรของซีฟู้ดจานยักษ์รับรองอร่อยแน่นอน ร้านป้าแก้วไก่ย่างหนังกรอบนะครับเปิดทุกวันนะครับแปดโมงครึ่งยันสามทุ่มนะครับอันนี้คือสาขาลาดกระบังเราจะมีอีกสองสาขาตอนนี้ก็คือที่ปัญญามาร์เก็ตอยู่ที่ถนนปัญญารามอินทรานะครับเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะครับอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาชั้นห้านะครับ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเสมอนะครับผม